สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาคุยเรื่องการผสมดินปลูก ผสมกับไอตัวน้ำหมักปลาตัวนี้นะครับ เพื่อใช้ดินที่เราผสมเนี่ยเอาไปใช้แทนปุ๋ยเคมีนะครับ กรณีที่เราต้องการจะปลูกพืชแล้ว เรา ไม่ต้องการใช้ปุ๋ยเคมีอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยดินที่เราใช้ในการปลูกเนี่ยมีดินหลายประเภทนะครับ อย่างตัวอย่างตัวนี้เป็นดินใบก้ามปูแล้วก็ดินขุยไผ่เนี่ย ซึ่ง หลายท่านคงจะรู้ว่าเวลาเราซื้อดินไปเนี่ย บางทีเราไปปลูกแล้วมันไม่ค่อยงามนะครับ มันเหมือนกับธาตุอาหารน้อยหรือว่า อินทรีย์ต่างๆเนี่ยมีน้อย ดังนั้นเนี่ยเราจึงจะมาอธิบายว่าเราสมควรที่จะเอาตัวน้ำหมักปลาเนี่ยซึ่งเป็นธาตุอาหารที่มี ค่าปริมาณธาตุอาหารเยอะเนี่ยเราผสมร่วมด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว สินแร่ทะเลจืดนะครับ ที่เราผลิตอยู่ทุกวันนี้ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็น ธาตุอาหารต่างๆนะครับ ทั้งซิลิก้าทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมที่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เขาเป็นตัวปรับสภาพดินด้วย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายว่าจะผสมยังไงนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ ก็โดยการเอาดินเนี่ย ดินเทลงไปในกระมังนะครับกรณีที่เราจะผสมแบบง่ายๆนะครับ หรือว่าใครมีเศษ เขาเรียกว่าพัสดุอย่างอื่นนะครับ เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นพื้นที่ที่ให้เราผสมปลูกลงไปได้นะครับ ก็วันนี้ผมจะเอาปุ๋ยดินสองประเภทนะครับ มีดินขุยไผ่กับดินใบก้ามปูเนี่ย ใช้ร่วมกันเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าดินแต่ละอย่างเนี่ยอันนี้คือเราไม่ได้โจมตีว่ามันต่างหรือเหมือนกันยังไงนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นดินใบก้ามปู ซึ่งก็เขาราคาแพงกว่าว่าง่ายๆนะครับเขาก็จะมีพวกเศษวัสดุอินทรีย์พวกนี้เยอะ แล้วก็อันนี้เป็นดินขุยไผ่ราคาเขาก็ถูกกว่า ซึ่งก็แล้วแต่แต่ละคน จะเลือกไปใช้นะครับ ก็ อันนี้เราใช้2ตัวผสมร่วมกันเลยนะครับ แล้วก็ดินพวกนี้ อย่างตัวอย่างที่เราเอามาให้ดูเนี่ยนะครับ แล้วก็เราก็เอาตัวสินแร่ทะเลจืดเนี่ย ผสมร่วมด้วยนะครับ อย่างดิน2ลูกเนี่ยเราจะใช้สัก2กำมือนะครับ สินแร่ที่เรา แนะนำให้ใช้นะครับ สินแร่ทะเลจืดตาต้นไม้นะครับที่เราผลิตอยู่ทุกวันนี้ นะครับสัก2กำมือก็พอนะครับโรย นะครับก็เคล้าให้เข้ากันนะครับ เคล้าให้เข้ากันปั๊บ พอเราได้เคล้า ให้เข้ากันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวน้ำหมักปลาตัวนี้นะครับ ที่เรา จะเป็นตัวสำคัญเลยในการที่จะทำให้เขามีธาตุอาหารนะครับ ก็ น้ำหมักปลาวิธีการผสมน้ำหมักปลานะครับโดยการใช้ น้ำหมักปลาประมาณ2ฝานะครับหรือว่า40 ซีซีเพราะว่าฝาหนึ่งเนี่ยเท่ากับ20 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับจริงๆตัวนี้ถังเนี่ย18 ลิตรนะครับเราสามารถใช้เนี่ย2ฝาเนี่ยต่อน้ำ18 ลิตรหรือ20 ลิตรก็ได้นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ สามารถใช้มือคนให้เข้ากันได้นะครับอันนี้เป็นวิธีการแนะนำง่ายๆนะครับแต่ว่าตัวนี้ เราได้ทำไว้แล้วนะครับ เนี่ยคนให้เข้ากัน จริงๆแล้วเวลาพ่นทางใบเนี่ยเราแนะนำให้ใช้แค่20 ซีซีนะครับแต่ว่าถ้าเราจะผสมดินเราแนะนำให้ใช้ถึง40 ซีซีนะครับก็ลด นะครับ ลดให้เข้ากัน นะครับ ลดให้ทั่วเลยนะครับแล้วก็เคล้าให้เข้ากัน นะครับ นี่คือก็เป็นการเติมแร่ธาตุนะครับ เติมธาตุอาหารต่างๆเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในเนื้อดินปลูกของเรานะครับโดยที่ถ้าเราผสมเสร็จก็ไม่ต้องใช้พวกปุ๋ยเคมีอะไรแล้วนะครับอย่างเช่นเราจะปลูกผักกะเพรา โหระพาพวกผักต่างๆนะครับผักออร์แกนิกต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้พวกนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราผสมเสร็จนะครับ เราอาจจะนำไปปลูกเลยก็ได้หรือว่า อาจจะหมักทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วค่อยเอาไปใช้ก็ได้นะครับ ก็ จริงๆอยู่ที่คุณภาพของดินด้วยนะครับ ถ้าดินที่มีเศษวัสดุอินทรีย์เยอะๆมันก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ทีนี้เราก็เติม ไปอีกหน่อยนะครับ เพื่อให้ธาตุต่างๆเนี่ย เข้าไปอยู่ในเนื้อดินเลยนะครับโดยที่เราก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีอีกนะครับ ก็เคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อนๆที่ปลูกผักสลัด ตามบ้านตามเรือนหรือว่าพวกคอนโดต่างๆนะครับสามารถใช้วิธีการเนี้ยอาจจะใช้เศษ วัสดุ หรือว่าภาชนะเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับดินถุงหนึ่งก็เอาน้ำหมักปลาเนี่ยผสมไปนะครับแล้วก็ร่วมกับตัวสินแร่ทะเลจืดนะครับตัวสินแร่ทะเลจืดเนี่ยเรามีจำหน่ายทั้งที่เป็นกระสอบ10 กิโลนะครับแล้วก็1 กิโลก็มีสามารถสั่งไปได้ครับ ทีนี้เมื่อผสมเสร็จปั๊บนะครับก็เพื่อนๆสามารถ หมักทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้ครับปล่อยไว้ไม่ต้องคลุมไม่ต้องอะไรนะครับปล่อยไว้ปกติเงี้ยหรือว่า ท่านไหนไม่สะดวกก็สามารถไปปลูกได้เลยนะครับนี่ก็เป็นดินพร้อมปลูกที่ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีไม่ต้องใช้อะไรอื่นแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าท่านใดที่ต้องการจะใช้ให้ปริมาณมากกว่านี้ก็สามารถใช้ได้นะแต่ผมแนะนำให้ใช้ ไม่เกิน60 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะที่จะเอา ไปหมักแล้วก็ราดอย่างเงี้ยนะครับพอหลังจากนั้นถ้าเราปลูกเสร็จแล้วก็ค่อยเอาพวกน้ำหมักปลาเนี่ย ผสมน้ำ พ่นทางใบหรือว่าลดที่ดินด้วยนะครับ ก็เป็นการเติมแร่ธาตุเรื่อยๆให้กับต้นไม้นะครับแต่ที่สำคัญคือตัวนี้เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆ พวกนี้ต่อไปแล้วนะครับก็ วันนี้จะสรุปคือตัวที่เราแนะนำให้ ลูกค้าใช้ก็คือมีตัวสินแร่ทะเลจืดนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีดินนะครับดินยี่ห้อไหน ก็ได้นะครับยี่ห้อไหนก็ได้ที่เราซื้อมาตามร้านต้นไม้ต่างๆนะครับแล้วก็มีตัวน้ำหมักปลานะครับ เนี่ยน้ำหมักปลาทะเลตราอ่าวไทยนะครับผสมน้ำนะครับวิธีการง่ายๆนะครับก็วันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ